คลองพระโขนง หลังวัดมหาบุตร ก็จะมีฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านร้าง ริมคลองวัดมหาบุตรนะครับฝั่งตรงข้ามวัด มหาบุตร ก็จะมีบ้าน ก็จะประมาณนี้นะครับ ทางวัดมหาบุตร ก็จะเป็นคลองน้ำใส มีปลา คนก็จะมาปล่อยนกปล่อยปลาด้านหลัง